ขั้นตอนที่ 1 ตวงข้าวสารใส่ในหม้อ จากนั้นใส่น้ำเปล่าให้ท่วมข้าว แล้วใช้มือซาวข้าวให้ทั่ว เพื่อล้างข้าวจากสิ่งสกปรกหรือฝุ่นที่ติดข้าว เทน้ำออก ทำซ้ำประมาณ 2-3 รอบ หลังจากนั้นตวงน้ำให้ได้ปริมาณที่กำหนด แล้วก็เช็ดก้นหม้อให้แห้ง เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดฝา เสียบปลั๊ก และกดสวิตช์ให้เรียบร้อยค่ะ